กัดแล้วครับผมเลาะลิงครับเลาะลิง โดนครับผม ผู้ใจความหมานครับนี่ โอ้โห ไปดูไปดูไปดู อ้าว ขอกราบสวัสดีท่านผู้ดูท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาส มาตีปลาช่อนอีกแล้วเนื่องจากฝนแรงครับ อันนี้เขาลอกใหม่นะน่าจะลอกประมาณสัก 2-3 วันแล้วแต่ไม่รู้ว่ามีคนตีหรือเปล่านะอุปกรณ์ เหมือนเดิมนะครับผม กัน O2+ HARDCORE นะครับ weight 8-16นะครับแล้วก็รอก Daiwa Tatula SV TW 2020นะครับผม ก็อุปกรณ์เดิมๆนะ อย่าบอกว่าติดนะ นาติปาได้มาเลยครับนุ่น ใจดีใจดีประมาณ2 ขีดนะ เดี๋ยวเราดูปลานาติปาก่อน นี่ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายความหมานครับนี่ ปลาตัวเล็กมาเลยครับผม <laughs> ใจดีใจดีนะใจดีนะ ใจดีนะ เก็บครับเก็บครับ <laughs> นาติปาเปิดหัวเนี่ยนะ ส่วนเรายังไม่ได้เลยนะ ต้องตามหาต่อไปนะผม โอ้ โห เห็นหลังเลยนะผมพุ่งมากัดเลยนะ นี่กัด คาบเหยื่อไปแล้วนะครับตอนที่วัดนี่เห็นเลยนะ กัดไม่โดนนะ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ไม่โดนอีกแล้วนะผม
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด อ๋อได้
กัดอีกแล้ว กัดไม่โดนอีกแล้ว
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
นี่กับหญ้าอะไรติดดีเหลือเกินนะผม ขนาดลากช้าๆเลย มันกัดอะไรของมัน ย้าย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  เราที่ปลาได้ไปสองติ้งแล้วนะ โดนครับผม เย่ เย่ มาแห้งแล้วนะครับผม นี่ครับผม อีกหนึ่งตัวประมาณ2 ขีดนะ <laughs> ไม้เดียวเลยนะไว้ดูน้ำนะ ลงไปตีดูหนึ่งแต่ประตูดูผม ปลาโจนครับผม ได้แล้วครับ เหมือนทำท่าคนจะตกอีกแล้ว ออกตกปลาขนตกทุกที หนูมาตีปลาลงไปกู้เหยื่อแกครับผม เหยื่อติดไม้นะ <laughs> นาตีปลากู้ทุกอาทิตย์เลยนะครับเหยื่อนี่ กัดริมตลิ่งเลยนะ กัดริมตลิ่งขวางขวานะน้องตรงนั้นนะ เนี่ยมันขึ้นหญ้ามาซะก่อน ไม่อยู่นะครับ นี่ไปน้ำขุ่นไปเลยนะผมนี่ กัดแล้วครับผมเลาะลิงครับเลาะลิง ไม้เดียวเลย อ้วนตับ เนี่ยผมสุดท้ายก็ใส่โอ้โหนี่อ้วนตับเลยครับผม เนี่ยผมอ้วนตับเลยน่าจะกินปูเข้าไปนะผม แต้มที่3ของเรานะครับ กับปลาช่อนไม้ลอก จุกรู เดินไปให้นาทีฟ้าดูแล้วเราตีเสมอเลย อุ้ยอุ้ยวัดว่าวครับผมวัดว่าว <laughs> เอ้ยนี่ไงครับโอ้ยวัดโชว์เด็กไปหนึ่งทีเลย อุ้ยโดนครับผม อุ้ยนู่นครับดูวิชาการเข้าการกอครับ
Run.
ไปดูไปดูไปดู ไปดูไปดู โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แหมตีตื้นเขาแม่งยิงครับ นี่ครับผม เขียนหน้าเตปลาหยิบนะ ดูตัวดูตัวเอ้ย นี่ครับผม ตีตื้นเขาไม่ได้จริงนะผมผู้ชายคนนี้โอ้ยนำอีกแล้วยัดเค <laughs> สีทางแล้ว นี่นำได้ตัวจำเบอร์ได้ตัวเดียวนาทีปาตีนำอีกแล้ว ไปดูกันต่อนะ โดนครับผม โอ้ ตัวเล็กนะ ตัวเล็กก็เก็บนะ <laughs> ตรงนี้เก็บหมด นี่ครับผม ก็เก็บเป็นตัวประกันก่อนนะ เดี๋ยวปลาไปเก็บที่หน้าที่ปลาก่อนนะ ตัวเล็กกัดแล้วกระโดดไปเลยนะครับผม งานยุ่งอีกแล้ว นู่นขึ้นไปติดตามปาล์มนู่นไปขึ้นไปพันอยู่นะ อ๋อตรงนี้ก็มาพันตรงนี้อ๋อบันเทิงแล้ว เฮ้ยหัวจะปวดแต่ละครั้ง ติดทุกอันเลยจะติดลูก โอเคครับผมก็ ไอ้ส่วนที่เขาลอกคูนะครับก็หมดนะครับผม หนุนแมคโครจอดอยู่ตรงนู้นนะ คันเหลืองๆนั่นแหละ คือเขายังลอกไม่เสร็จนะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยเขาหยุดงานนะผม เดี๋ยวเราน่าจะไปที่หน้าสนามบินกันเลยนะเพราะว่าน้ำท่วมฝั่งนู้นนะผม โอเค ยังมีเวลาอีก เยอะนะผมแต่แบตกล้อง ยังไม่เยอะเลยเดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับที่หน้าสนามบินโอเคครับผมนู่นหน้าที่ปอน ตอนนี้นำ อยู่ครับ5-4นะ5-4 5-4 นะผมนำเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหาปลาใหญ่ดีกว่านะผม เดี๋ยวขี่รถก่อนนะผม ดูไม้กล้วยหน่อย ตัวเล็กนะ โอ้โห ตัวใหญ่เลยนะผม แหมพุ่งมากัดเลยนะกัดไม่โดนนะ เดี๋ยว โอ้ย เสียดายเสียดาย ที่จริงได้ตึงแล้วนะผม
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
นู่นฝั่งนู่นนะ ตียังไง ไซแคส สวย ไม่มีตัวนะ อยู่ไหม อยู่ไหมไม่รู้ แต่น่าจะไม่อยู่แล้ว <laughs> แม่พุ่งมากัดแมนแมนเลยนะผม อ๋ออยู่ครับอยู่ อ๋อนั่นไง โอ้หลุดพอดี นี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มนะผม อันนี้ใส่ดีขึ้นมาหน่อยนะผม นะ แต้มที่6ของเรา <laughs> นะเดี๋ยวปลาหมดสภาพยืนกุมรถนะหิวครับหิวข้าวนะ <laughs> เดี๋ยวปลาหิวข้าวนะซื้อเหนียวหมูมายังไม่ได้กินเลยนะเดี๋ยวหาที่กินนะ หมูเด็กนู่นข้าวไปไหนนู่น นี่มันอยู่นี่เลยมันโลโค้งนี่เลยครับเราจูบปลาเลยที่ มันเดินเข้าไป อะไรก็ เขาเราตรงที่ไอ้ตัวเอง นั่นน่ะปลาเตอร์โลเลยเราติดปลาเตอร์ไปนะกันนี่ จำท้ายลาลูกเลย เจ้าเหนียวก่อนนะครับนุ่น ไม่ไหวแล้วครับนาเทปลาหิวมาครับผมมากินข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวหมูนะ เดี๋ยวขอเติมพลังแป๊บนะค่อยตีปลาต่อนะผม เราก็มาถึง โซนหน้าสนามบินนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าจะมีปลาช่อนหรือเปล่านะ นี่ครับผมได้ปลาไหลมาแล้วไหลเผือก อุ้ยเหนียวด้วย ด้านในมันเป็นบ่อนะครับแล้วก็น้ำล้นออกมา นาเตฟาได้หนึ่งตัวนะผมนู่น หิ้วมาแล้วนู่น <laughs> เดี๋ยวเราไปดูปลานาเตฟาดีกว่านะ มาดูปลานาเตฟาโอ้ตัวใหญ่ก็ใช้ดีใช้ดีใช้ประมาณ3 ขีด <laughs> นี่ได้ดี นาเตฟาไปตีลูกคอกอีกแล้วนะ นาเตฟาไปตีลูกคอกหรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> นาเตฟาไปซัดลูกคอกนะ <laughs> นาเตฟาไป ตรงนี้ นาเตฟาบอกกันลูกปลาตรงนี้นะ โดนครับผม แหมตอนกัดไม่ได้ถ่ายนะเพราะแบตเตอรี่กล้องมันไม่มีนะ นี่ <laughs> นี่ครับผม เปลี่ยนเป็นเหยื่อจินตูนะเพิ่มน้ำหนักดีตีไกลนะ ใช้หล่อใช้หล่อนะนี่ใช้หล่อนะ แบตกล้องมันจะหมดนะ กดถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะผม ไม่ได้จดกัดนะแต่ได้จดลากนะ โอเคครับผมเก็บปลาก่อน โอ้ยหลุดพอดี ได้หนึ่งแต้มครับผม กล้องแบตเตอรี่หมดนะครับไม่ได้เปิดต้องเปิดปิดเปิดปิดนะครับผม นี่ครับผมใช้ดีเลย โอเคเก็บปลาก่อน นี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มไซส์เล็ก <laughs> ตอนกัดตอนวัดนี่ไม่ได้ถ่ายนะครับผมถ่ายตอนได้ปลาอย่างเดียวนับแต้มนับแต้ม <laughs> โอเคเก็บปลากันก่อนครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเพราะค่ำแล้วนะผมผลงานประกอบการวันนี้ก็ผมซัดไป7ตัวนะ7แต้มนะนาทีปลาซัดไป5แต้มนะครับก็เป็น12แต้มนะ แต่ตัวไม่ใหญ่นะแต่ตัวใหญ่ไม่กี่ตัวนะผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ฝากกดไลค์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับผม ไอ้นาทีปา เป็นไงครับบ้างครับวันนี้ ท้อแท้ครับเมื่อกี้วัดหลุดไปแล้วนะครับผมโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม